ปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์อะไรเงี้ย ที่จริงอ่ะวันที่สองมีนาก็นิมนต์พระอาจารย์ไปอินเดีย นิมนต์ไปเป็นประธานนี่แหละปลูกต้นพระศรีไม่ใช่ปิดงานโครงการธรรมยาตราเขา ท่านมหาเมตตาก็อยากจะนิมนต์ให้ไปที่
ขอนแก่น
ขอนแก่นเนี่ย ก็ไม่รู้จะไปยังไงเลย สองที่ ที่แรกจริงๆที่วังโป่ง เขาก็จะวางศิลาฤกษ์อาคาร
อาจารย์
เรียน
แต่
วันที่หนึ่งมีนาเหมือนกัน
เดี๋ยวลองดู
เอาไปไปมาก็ดีนะไปเลื่อนตรงนั้นได้ เลื่อนไปก่อน ก็เลยกลายเรื่องอะไรเยอะแยะหมดเลย งั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ งานมันไม่จบไม่สิ้นเลย <laughs> กิจกรรมข้างนอก งั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงแห่งการที่เราท่านทั้งหลายก็ขวนขวายกันนะ พระสงฆ์ก็ ศึกษาธรรมะกันแล้วก็ปฏิบัติธรรมกัน แล้วก็ เอ๊ะที่ภาวนารามก็ทอดพระป่าวันที่เท่าไหร่กัน สิบห้าทอดพระป่า ที่ภาวนาราม สิบห้าพระอาจารย์ก็ต้องไปบรรยายที่พิพิธภัณฑ์ จันลงพุทธศาสนาไปก็คนละที่ละทางเลยเนี่ย สิบหก สิบหกก็ต้องไปบรรยายที่ยุวพุทธิกาสมาคม ในโครงการพระไตรปิฎก บรรยายเช้าตอนบ่ายหาหมอ
ใช่ค่ะตอนเย็นต้องมาสวดหลวงพ่ออีก
ใช่ไหมวันนั้นเป็นวันพระใหญ่ด้วยใช่ไหมต้องรีบมางาน
ใช่ค่ะเป็น กับสุพรรณ
กับสุพรรณอีก เพราะเป็นวันพระใหญ่ เสร็จแล้วก็สิบแปดมีประชุม แต่ที่หญิงสิบแปดก็จะให้ไปทำฟัน เมื่อกี้โทรบอกโยมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง อะไรก็ไม่รู้ เลื่อนไปเลื่อนมาทับซ้ายทับขวากันอยู่นี่ อืมแล้วก็
ต้องหาหมอฟันก็ซื้อ
ก็ ก็ในช่วงนี้ก็อย่างที่บอกนะพระตอนนี้พระกำลังฉันอาหารกันแล้วก็ โยมทานอาหารกันใกล้จะหมดเวลาอย่างนี้ ก็ ก็มานึกถึงในเรื่องของการ เข้าถึงพระรัตนตรัยเนาะ โดยเฉพาะก็คือ เมื่อเช้าก็ปรารภการที่พระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้ที่รุ่งเรือง ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ พระพุทธเจ้านั้นเนี่ยในคราวที่ตรัสรู้นุตตรสัมมาสัมโพธิญาณและในคราวที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระพุทธเจ้านั้นเนี่ย ก็ไม่มีความเศร้าหมองเลย ทั้งๆที่ตอนนั้นน่ะทรงเหน็ดเหนื่อยพระวรากายอย่างมาก ถ้ายังมองอย่างปุถุชนโดยทั่วๆไปอย่างเราท่านทั้งหลายก็คงทรุด แล้วก็คงไม่มีกระจิตกระใจในการที่จะลุกขึ้นมา เทศประบอกมากล่าวแต่พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยเป็นแบบอย่าง ในความเป็นผู้แกล้วกล้าอาถรรพ์มาก ทรงเสด็จดำเนินจากเวฬุคามพันธุคามชัมพุคามโภคนครเป็นไปตามลำดับ ผ่านปาวานครปาวาแล้วก็เข้าเมืองกุสินาราแต่ก็เลยไปพักที่บ้านของนายจุนทกมลบุตร ห่างจากที่ปรินิพพาน สิบ สิบสองกิโลเมตร ช่วงนั้นก็ฉันสุกรมัทวะมื้อสุดท้าย แล้วก็เสด็จจาริก จากบ้านของนายจุนทะมาที่สารวโนทยานเนี่ย สิบสองกิโลเนี่ยกิโลหนึ่งก็คือหยุดพักสองหน ยี่สิบ ยี่สิบห้าหน แล้วก็เป็นการพักครั้งสุดท้ายที่พระองค์ตรัสบอกว่าเหนื่อยนักจากพักและจากนอน ก็เลยเป็นประโยควลีสำคัญเตือนใจพุทธบริษัทอย่างเราท่านทั้งหลายว่า พระพุทธเจ้าทรงเหน็ดเหนื่อยมากในการบำเพ็ญพระบารมี ที่จริงไม่ใช่พูดเพื่อให้ เป็นการให้พวกเราทั้งหลายเห็นใจพระพุทธเจ้า แต่พูดให้พวกเราทั้งหลายได้เห็นว่า มหาบุรุษท่านหนึ่งที่อุบัติเกิดขึ้นมาแล้วในโลกเนี่ย ทุ่มเทสรรพกำลังในการที่จะขนสัตว์หรือสัตว์ ออกจากกิเลสและกองทุกข์นั้นนะปณิธานที่ตั้งไว้ที่ยี่สิบอสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปนั้นนะสำเร็จผลลงจริงๆแล้วก็ผลประจักษ์แจ้งอย่างที่เราได้เห็นกัน แม้แต่เรานี่เป็นผลผลิตของการตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณของพระพุทธเจ้า เราจึงได้มาเป็นพระสงฆ์ นุ่งห่มผ้ากาสาวพัสแล้วก็ได้การขนขวายศึกษาพระธรรมกัน อันนี้ผลของการเหน็ดเหนื่อยของพระพุทธเจ้า <coughs> ที่ที่ทรงทุ่มเทอย่างหนัก ตลอดพระชนชีพ อันนี้นับแค่ชาติเดียว แต่อีกสี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปนั้นน่ะ ไม่สามารถที่จะคำนวณนับได้ ฉะนั้นกระแสที่ชีวิตที่ทรงบำเพ็ญทั้งทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติ สัจจะธิฐานเมตตาและเบกขาบารมีเป็นอุปนิสัยอย่างแรงมาก ดังที่ได้กล่าวไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาพระพุทธเจ้าทรงเห็น เช่นในชาติสุดท้ายตอนนั้นยังไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระโพธิสัตว์อยู่ทรงเห็นอาราลดาบสอุทกดาบส อาราธดาบสเนี่ยบอกฌานสมาบัติเจ็ด เพียงบอกอยู่แล้วก็พระ พระมหาโพธิสัตว์ท่านยืนศึกษาอยู่ในขณะนั้นท่านก็สามารถที่จะ ศึกษาวิจัยแล้วก็เข้าถึง อากินจัญญายตนะสมาบัติได้อย่างรวดเร็ว แล้วไปหาอุทกดาบสก็ไปยืนเรียนแค่นั้นเอง พอหลังจากอุทกดาบสรามบุตรกล่าววิญญาณัญจายตนะสมาบัติจบ ก็สามารถทำวิญญาณัญจายตนะสมาบัติให้เกิดขึ้นได้ทันที อันนี้คือศักยภาพในการที่พระองค์เข้าใจกระบวนการความเป็นไปของชีวิตอย่างดี ว่าถ้าจะสามารถทำสมาธิในระดับที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปดเนี่ย อาศัยฉันทวิริยะจิตตปัญญาอาศัยศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเป็นแรงขับเคลื่อน ในการที่จะบรรลุผลและจุดหมายนั้นๆก็สามารถทำได้ทันที อันนั้นบ่งบอกถึงศักยภาพที่สั่งสมมาแล้วอย่างดีนั้นประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งก็คือความชาญฉลาดว่าศรัทธาความพีความเพียรสติสมาธิและปัญญามีอยู่ในทุกคน ฉะนั้นถ้าเราท่านทั้งหลายเนี่ย เข้าใจบริบทตรงนี้จะทำให้เราท่านทั้งหลายเนี่ย เป็นคนที่เชื่อมั่น ในศักยภาพของตนเองอย่างแรงกล้าว่า ตนเองก็สามารถ เชื่อมั่นคือทำความเชื่อเชื่อมั่นว่าเราจะสามารถตั้งมั่นในศีลได้ เชื่อมั่นในการที่จะสามารถทำให้เราได้ตั้งมั่นในสมาธิได้เนี่ย เชื่อมั่นในการที่จะทำให้เราตั้งมั่นในสติตั้งมั่นในปัญญาและตั้งมั่นใน ในความรู้ความเข้าใจในระดับต่างๆได้เพียงขอให้รู้ รู้วิธีการรู้ข้อมูลรู้ข้อปฏิบัติ ถ้ารู้ปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะทำให้ถึงได้ทันทีอันนี้เป็น เป็น เป็นสิ่งสำคัญที่สุด คือถ้าฟังให้เข้าใจแล้วเนี่ยรู้วิธีการที่จะฝึกจิต เข้าไปถึงในระดับนั้นๆเบ็ดเสร็จเนี่ยท่านก็สามารถที่จะดิ่งจิตเนี่ยเข้าไปสู่ในสภาพของระดับปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานและรูปฌานได้ทันที อันนั้นบ่งบอกถึงศักยภาพเนี่ยในการที่มีความมุ่งมั่นเชื่อมั่นและมีความละเอียดอ่อนมาก คนที่สามารถที่จะฟังแล้วทำจิตให้เข้าถึงสมาบัติแปดได้ทันที แสดงให้เห็นชัดว่าเงื่อนปมต่างๆวิธีการต่างๆในการกำหนดในเรื่องนั้นๆสามารถดึงเข้ามาปฏิบัติได้ทันทีในขณะนั้น อันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่น่าทึ่งมากว่าพระพุทธเจ้าก็เลยสอนพวกเราว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่อาราลดาบสอุทกาดาบสเท่านั้นที่มีศรัทธามีความเพียรมีสติมีสมาธิและปัญญาแม้ท่านก็มี ฉะนั้นเมื่อเราอินทรีย์ก็มีอยู่ในทุกๆคนก็ให้เหตุปัจจัยให้มันเกิดขึ้นสิ อันนี้มันเป็นเทคนิควิธีการที่จะทำให้ตนเองประสบความสำเร็จเมื่อเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ โดยชนิดที่ว่า หาเหตุปัจจัยในสิ่งเหล่านั้นให้ชัดแล้วกำหนดหมายในเรื่องนั้นแล้วก็พัฒนาให้ตัว ศีลสมาธิปัญญาที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น แต่ที่สำคัญมากกว่านั้นในเวลาท่านทำให้เกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ท่านรู้อีกทันทีว่าเหตุที่ทำผลคืออะไร ท่านรู้เลยบอกว่า อากินจัญญายตนะสมาบัติเนี่ยฌานตัวนี้ทำให้เกิดในอากินจัญญายตนะภพ เป็นอากินจัญญายตนะพรหมไม่ใช่ที่สุดแห่งทุกข์ แล้วก็เนวสัญญานาสัญญายตนะฌานเนี่ยเป็นเหตุให้ได้เนวสัญญานาสัญญายตนะภูมิ ไปเกิดเป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะพรหมไม่สามารถพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ได้ไม่ใช่นิพพานอันนี้สุดยอดมาก แสดงให้เห็นชัดว่าจากการศึกษาเรียนรู้เพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นน่ะก็สามารถกำหนดเหตุและผลได้ทันที นอกจากตนเองจะทำให้เข้าถึงได้ทันท่วงทีในขณะที่ท่านผู้นั้นพูดแค่ขาดคำพูดแค่ขาดคำก็สามารถดูดเอาองค์ความรู้ทั้งหมดเหล่านั้นมาวิจัยแยกแยะและสามารถที่จะฝึกตนเองให้เข้าถึงได้อย่างทันท่วงทีและทันต่อสถานการณ์ด้วย อันนี้บ่งบอกถึงคำว่ามหาบุรุษที่ฝึกมาอย่างดีแล้ว แสดงให้เห็นชัดว่าในเส้นทางแห่งฌานสมาบัติเส้นทางแห่งศีลสมาธิปัญญาเส้นทางแห่งไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญาเส้นทางที่ดำเนินไปตามโลกิยะและก็ที่จะทะลุสู่โลกุตระเนี่ย พระองค์ช่ำชองมาทุกเส้นทาง ที่ฝึกมาอย่างยาวนานในสังสารวัฏ เวลาใครมาพูดเรื่องนี้เป็นเหมือนกระตุ้นของเก่าของท่านให้ขึ้นมาเป็นแผงเลยครับ นี่คือคือศักยภาพที่ท่านทุ่มเทจริงๆอยากบอกพวกเราทั้งหลายว่า เวลาพวกเราทั้งหลายทุ่มเทในการประพฤติปฏิบัติในการศึกษาพระธรรมทั้งหลายเนี่ยท่านใช้ทั้งชีวิตของท่านนะทุ่มเข้าไปเลยครับ เจาะทะลุทะลวงเข้าไปเลยแล้วท่านให้เห็นจริงๆเมื่อท่านได้ประจักษ์จริงเห็นจริงเข้าใจจริงๆในพระสัทธรรมคำสอนพระเจ้าแล้วเนี่ยท่านจะไปณที่ไหนมันฝังเป็นรากลึก เป็นอุปนิสัยปัจจัย แล้วเมื่อท่านไปฟังใหม่ท่านจะไม่ยากเลยครับ มันเป็นของเก่าที่ท่านได้ฟังมาแล้วเป็นสิ่งที่ท่านเคยช่ำชองมาแล้วชำนิชำนาญมาแล้วอยากให้เป็นแบบนั้น ไอ้สิ่งต่างๆตรงนี้ถ้าท่านคุ้นเคยกับศีลสมาธิปัญญาเนี่ยทั้งเป็นโลกิยะและเจาะทางได้เข้าสู่โลกุตระแต่เรายังไม่สามารถเจาะเข้าได้ตอนนั้นเอง เหมือนพระโพธิสัตว์นั้นท่านไปจ่อไว้จ่อไว้จ่อไว้ทั้งหมดเลย นั้นสังขารุเปกขาญาณเป็นเหมือนที่อยู่ของท่านนะ ในทุกอัตภาพที่ท่านเป็นมนุษย์และได้พบพุทธศาสนาเนี่ย ท่านศึกษาคำสอนพระเจ้าแต่ละครั้งแต่ละอัตภาพทั้งหลายท่านจ่อไว้หมด ในด้านของศีลสมาธิปัญญาเพราะท่านมั่นเพราะท่านตั้งใจว่าท่านจะเดินทางไกลในสังสารวัฏสมมติท่านอาจารย์บอยมีวัตถุประสงค์ในการจะเดินทางไกลในสังสารวัฏทุ่มเทเลยครับ ทุ่มเททั้งชีวิตจนสามารถไปจ่อไว้ในระดับศีลทุกระดับสมาธิทุกระดับปัญญาทุกระดับไปจ่อไว้ที่โลที่ตัวสังขารุเปกขาญาณ จ่อไว้หมด เส้นทางของตัว พรหมวิหารสี่เมตตาก็ไปจ่อไว้ในสังขารุเปกขาญาณ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ในปฐมฌานในตัวอสุภกรรมฐานทุกชนิด กสิณทุกชนิดเนี่ยนะครับ <coughs> ตลอดถึงอนุสติทุกชนิด กายคตาสติโกฏฐาอานาปณะทุกชนิด คือเอาไปจ่อไว้หมดแปลว่าชำนาญหมดในกรรมฐานเหล่านั้นสามารถที่จะต่อยอดไปจนถึง สังขารุเปกขาญาณและพักไว้ แล้วฝึกศีลสมาธิปัญญาจนชำนิชำนาญและช่ำชองแบบนี้ ฉะนั้นเมื่อไปเห็นสิ่งใดนะครับ ไปเห็นสิ่งใดที่เอื้อต่อการถึงแม้จะเป็น เป็นสมาบัติภายนอก <coughs> ก็ศึกษาหมด ศึกษาหมด จนรู้เลยว่า พระองค์เคยได้สมาบัติเนี่ย เป็นพรหมไปเกิดก็รู้เลยที่สุดคืออะไร ก็เก็บรายละเอียดในการเกิดเป็นพรหมแล้วก็ทำอธิมุตตกิริยา หลุดมาจากพรหมแล้วก็มาบำเพ็ญบารมีต่อ แปลว่าในทุกพรหมโลก ที่ <coughs> เข้าไปที่สามารถไปเกิดได้ไม่ไปอรูป ไม่ไปอสัญญาสัตว์ ไม่ไปสุทธาวาส ในภพภูมิเหล่านั้นพระองค์ไปมา นั้นเวลาไปมาเสร็จปุ๊บก็ไป มีความชำนิชำนาญ มีความชำนิชำนาญในการที่จะฝึกตนเองอย่างดี นี่เป็นไปในลักษณะแบบนี้ มันก็เลยกลายเป็นว่าอ๋อ พวกเราทั้งหลายที่ทุ่มเทสรรพกำลังทุ่มเทจิตใจ แล้วก็ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจในการที่ เข้ามาฝึกและประพฤติปฏิบัติ จนสามารถ รู้และเข้าใจจนทะลุทะลวง แล้วก็ ถ้า บุคคลที่ปรารถนาจะสิ้นจากกิเลสและกองทุกข์ในอัตภาพนี้ก็ข้ามเลย แต่ถ้าหากว่า บุคคลปรารถนาใหญ่ท่านก็จะเดินแนวราบ สลับ ไม่ได้เดินแนวดิ่งอย่างเดียว เดินแนวราบสลับแล้วก็บำเพ็ญบารมีเต็มที่เขาเป็นเป็นงั้นกัน เขาก็บำเพ็ญเต็มที่เลย แต่ว่าไม่ทำให้ตนเองนั้นต้องหลุดจาก ศีลสมาธิปัญญาตัวนี้ หรือไม่หลุดจากศีลสมถวิปัสสนา เลย จนกว่าจะหมดอายุไขก็บำเพ็ญต่อหมดอายุไขบำเพ็ญต่ออัธยาศัยที่สั่งสมไว้เนี่ยมันเป็นแรงส่งเสริมยิ่งแรงขึ้น ยิ่งเข้มข้นมากขึ้นยิ่งมีสภาพกำลังมากขึ้น กำลังของบารมีทั้งหลายก็เข้มข้น เต็มมากยิ่งขึ้นนี่เป็นไปในลักษณะนี้กลุ่มหนึ่ง กลุ่มบำเพ็ญบารมี ส่วนกลุ่มที่ปรารถนาแนวดิ่งบอกไม่ไหวแล้ว รู้สึกกลัวการผิดพลาดในสังสารวัฏเหลือเกิน บุคคลเหล่านี้ก็จะไม่มัวกังวลเลยครับดิ่งลงไปเมื่อถึงจุดแห่งการที่จะพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ก็ข้ามเลย มันก็มีอยู่สองแนวทางนี่แหละ แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ อย่างพวกเราทั้งหลายที่กระทำแล้วมัน ยังไม่ถึง ความเข้าใจไม่พอ หมายความว่า บางที ความตั้งมั่นของเราอาจจะยังไม่แข็งแรง เช่นความเชื่อมั่นก็ดีความเชื่อมั่นตนเองก็แล้วแต่เนี่ย นั้นต้องเอาพระพุทธเจ้าเป็นแบบ นึกถึง ทุกครั้งที่ท้อทุกครั้งที่กลัวทุกครั้งที่หวาดเสียวเนี่ยก็ให้นึกถึงพุทธเจ้า เอามาเป็นแบบฉบับ นึกถึงพระธรรมนึกถึงพระสงฆ์พุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติก็จะจะเข้ามาหล่อเลี้ยงในจิตใจนี่นี่กลุ่มหนึ่ง เมื่อเรามีความมั่นคงในลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ยเป็นมีกรรมฐานเป็นตัวยึดโยงก็จะสามารถเป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาทได้ บางทีก็เครียดก็ใช้เมตตามาขัดเกลา อย่างมาก จน ความเครียดความวิตกกังวลนั้นหลุดไป ทุกครั้งบางทีมันกำหนัดยินดีเพลิดเพลินก็ต้องใช้กายคตาสติมาหมุน จนชำนิชำนาญ ถ้าประมาทก็ใช้มรณานุสติ ก็ให้เป็น ทั้งพุทธคุณทั้งเมตตาทั้งมรณะทั้งเมตตา ให้ให้ชำนาญนะ จนเป็น จตุรารักขกรรมฐานได้อย่างแท้จริง อันนี้ก็ต้องใช้เวลาในการฝึกตนเองอย่างมากในช่วงที่ กระแสชีวิตที่มาสู่ช่วงชราแล้ว ตั้งแต่ห้าสิบปีเป็นต้นไปเนี่ยแปลว่าเข้าสู่วัยชราเต็มรูปแบบ เขาเรียกเป็นวัยเตรียมตัวลาโลกแล้ว ฉะนั้นคนที่ตั้งแต่ห้าสิบไปเนี่ยมันจะเริ่ม มันจะเริ่มการ ความต้องใช้ความเพียรมากกว่าเดิม ต้องใช้เวลามากกว่าเดิม แล้วก็สติสัมปชัญญะก็เริ่มถดถอยอย่างหนัก มันมีนับวันได้ถดถอยลงถดถอยลงไม่ไม่ได้เพิ่มขึ้น ความจำก็มีข้อจำกัด ความเข้าใจได้อยู่พอได้ แต่ความทรงจำสิ่งทั้งหลายเนี่ยจำได้ช้าแต่หลุดเร็ว นะให้สังเกตไงมันจะหลุดไปอย่างรวดเร็วเลย แต่อย่าไปเครียดกับมันนะครับ ให้มีความรู้สึกว่าเมื่อ จำได้ช้าเราก็ได้สาธยายได้มากกว่าเดิม งั้นการสาธยายมันกลายเป็นปฏิบัติธรรมของเราเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการฝืนอะไรเลย เราจะท่องหรือสาธยายอะไรเราก็สาธยายแบบประเภทที่ด้วยความ ด้วยความว่าเราใช้ความเราได้ความเพียรมากกว่าคนอื่นได้ต้องใช้สติมากกว่าสมาธิปัญญามากกว่า อันนั้นก็เป็นการฝึกตนเองอีกอย่างหนึ่ง นี่ก็เลยฝากพวกเราท่านทั้งหลายว่า ฉะนั้นในขณะที่เราท่านทั้งหลายจะต้อง มาเผชิญกับฝุ่นบ้างเผชิญกับโรคระบาดบ้าง เผชิญกับภัยพิบัติภาวะเศรษฐกิจสภาพสังคมแปลกแยกอะไรเงี้ย สิ่งต่างๆตรงนี้อย่าให้มันมามีอิทธิพลต่อใจเรา นะครับ ให้มัน อย่าให้มีอิทธิพลกับจิตใจเราแต่เพียงให้ตั้งหลักให้ถูก เมื่อเราตั้งหลักให้ถูกแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้ มันก็จะ กลับกลายเป็นแรงส่งเสริม ทำให้เราเนี่ยมีความมุ่งมั่นมากขึ้น เหลือเวลาในการประพฤติปฏิบัติกันเนี่ยเป็นเรื่องวันต่อวันเลย นะเข้านะเข้าแค่ครึ่งวัน นะเข้านะเข้าให้เหลือแค่ชั่วโมงต่อชั่วโมง นะเข้าให้เหลือสามสิบนาทีและก็ย่นลงมาจนเหลือว่าห้านาทีทุกห้านาที ถ้าจนชำนิชำนาญได้จนเหลือว่าทุกนาที ทุกนาทีเนี่ยเราจะเป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาท ถ้าใครสามารถกำหนดหมายได้ขนาดนั้นก็แสดงว่า คำว่า อัปปมาเดนะอันนวังเนี่ย จะข้ามอันนบได้ด้วยความไม่ประมาท หรือว่าชีวิตเป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาทตัวนี้ชัดแล้ว ทุกการหายใจเข้าทุกการหายใจออกมันรู้สึกมีพลังมันเหมือนเติมพลังตลอดเวลา ชีวิตไม่เคยหดหู่ไม่เคยท้อแท้ไม่เคยถดถอยเลย กลับยิ่งมีพลังยิ่งมีความสุข แล้วก็เก็บรายละเอียดได้ทุกขั้นตอนในการดำเนินชีวิต หายใจเข้าหายใจออกสติสัมปชัญญะทำกิจได้อย่างชัดเจน และรู้สึกมีพลัง ในยามที่เห็นคนอื่นขัดแย้งกันในยามที่เห็นคนอื่นเขา เกิดกำหนัดขัดเคืองในยามที่สถานการณ์ผันผวนเรากลับรู้สึกว่ามีฐานที่มั่น ฐานที่มั่นในที่นั้นก็คือมีพระรัตนตรัย ในขณะที่สติสัมปชัญญะอยู่กับตัวเนี่ยตอนนี้ แปลว่าเราไม่หลุดจากพุทธรัตนะไม่หลุดจากธรรมรัตนะสังฆรัตนะ และตอนนั้นสิกขาสามกำลังดำเนินเป็นไปอยู่ เมื่อเรามีพระรัตนตรัยเป็นหลักในการดำเนินชีวิตด้วยตั้งมั่นในสิกขาสามด้วย ศีลก็กำกับพฤติกรรมสมาธิก็กำกับจิตใจปัญญาก็กำกับทัศนความเห็น ทำให้ทั้งพฤติกรรมจิตใจและปัญญาของเราไม่ออกนอกจากสิกขาสามเมื่อไม่ออกนอกจากสิกขาสามก็ไม่ออกนอกจากพระรัตนตรัย นั่นชีวิตจริงๆมันควรได้แบบนี้แหละ แล้วเราคิดดูที่ว่าเราเดินอยู่ใน มีพระรัตนตรัยคุ้มครองด้วยมีศึกษาขาสามเป็นทางดำเนินด้วย แล้วก็เดินไม่หยุดนะครับ เราไม่ต้องไปรีบร้อนแต่เราไม่หยุด เราก็ไปอย่างต่อเนื่อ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 งถ้าลมหายใจขาดปุ๊บเดินต่อ ไปเกิดในภพถัดไปเราเดินต่อเราไม่ต้องนับหนึ่งเลยครับ เพราะเราเราปูฐานไปจนถึงจุติจิต มันก็แค่ขนาดจิตเดียวก็ปฏิสนธิแล้ว ถ้าเป็นโอปปาติกาเป็นเทวดาเป็นพรหม มันก็ต่อยอดได้เลย ถ้าเป็นมนุษย์ก็ใช้เวลาอีกนิดเดียว ไปเกิดในครรภ์อะไรต่างๆเดี๋ยวก็จำความได้ เราจะเป็นผู้ระลึกชาติได้ใช่ไหมครับ เพราะเราฝึกตนเองไม่ใช่ปุ้นปั้นเปื้อนเลือนหลงเนี่ยเราตั้งมั่นบอกว่าไปเกิดในอัตภาพใดขอระลึกชาติได้ ขอมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์เลยเราฝึกตัวเองแบบนี้ ทำไมเรามั่นใจอย่างนั้นเพราะเราไม่เคยให้ความฟั่นเฟือนเลือนหลงมันมันเข้ามากุ้มรุมในใจเราเลย แล้วไม่มีอะไรเลยที่เราไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องที่จะไม่ให้กุศลจิตเกิดต่อ อย่างเงี้ยมันมั่นใจอย่างเงี้ย ฉะนั้นในภพถัดไปมันเป็นเรื่องง่ายมาก เพราะมันแค่ขนาดจิตเดียวมันก็อุบัติขึ้นดีจึงไม่ต้องกลัวปรโลกใดๆเลย เพราะเราทำปัจจุบันในเหตุดีมาก ทั้งตัวสติสัมปชัญญะความเพียรที่สร้างสรรค์ ความเชื่อมั่นความตั้งมั่นแห่งจิต สติปัญญาทั้งหลายองค์ความรู้และข้อมูลทั้งหลายมันไหลเข้าตลอด และเราก็หมุนอยู่ในศีลสมาธิปัญญาศีลสมาธิปัญญาเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนี้เป็นต้น ฉะนั้นจึงไม่ต้องกลัวปรโลก จึงไม่ต้องกลัวอนาคต แล้วก็ไม่ต้องโหนละห้อยอดีต ไม่ต้องเพ้อหาอนาคตและในปัจจุบันเนี่ยก็ไม่เคยอ่อนแอ ไม่อ่อนแอในปัจจุบันเกิดมีความแข็งแกร่งและก็มีความเข้มแข็งในปัจจุบันด้วย เนี่ยควรดำเนินชีวิตแบบนี้แหละ ควรดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทควรดำเนินชีวิตด้วยสติดำเนินชีวิตด้วยสมาธิดำเนินชีวิตด้วยความเพียรที่สร้างสรรค์ด้วยความเชื่อมั่นด้วยปัญญา เพราะศรัทธาก็เป็นประธานของปาฏิโมกขสังวรศีล สติก็เป็นประธานของอินทรีย์สังวรศีลความเพียรก็เป็นประธานของอาชีวปริสุทธิศีลปัญญาก็เป็นประธานของปัจจยสันนิสิตศีล ฉะนั้น จะข้ามโอฆะได้ด้วยศรัทธาข้ามอนนบได้ด้วยความไม่ประมาท ก้าวล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียรบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา ก็ใช้องค์คุณสี่ประการนี่แหละศรัทธาสติวิริยะปัญญาใช่ไหมล่ะ หรือศรัทธา วิริยะสติปัญญาสมาธิไม่ต้องกล่าวถึงก็ชื่อว่ากล่าวแล้วเพราะสมาธิเป็นแกนหลัก ของอินทรีย์สมาธิเป็นแกนหลักของพระสมาธิเป็นแกนหลักของโพชฌงค์และสมาธิก็เป็นแกนหลักของมรรคมีองค์แปด หรือเป็นแกนหลักของกุศลธรรมทั้งหลายที่เป็นตัวผนึกให้จิตนั้นทรงพลังอย่างนี้เป็นต้น นั่นก็เลยบอกว่าไม่มีเรื่องใดๆทั้งหลายที่เราจะต้องไปขุ่นข้องหมองใจ ไม่มีเรื่องใดๆทั้งหลายที่เราจะต้องไปกำหนัดและขัดเคือง แต่เรามีการฝึกตนเองอย่างต่อเนื่องอย่างติดต่อ โดยชนิดที่ไม่ท้อ ตรงนี้จะเรียกบารมีจะเรียกทานจะเรียกศีลจะเรียกภาวนาก็เรียกไป แต่จริงๆแล้วพวกเราไม่หยุดในการที่จะฝึกฝนพัฒนาตนเองให้ติดต่อและต่อเนื่อง เป็นไปในลักษณะแบบนี้ เอาแล้วก็ให้พรนะตั้งใจ สัพพโรคาวินิโมโตสัพพสันตาภวัต ภวสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพ เทคายุโกภวะอภิวาทนาสี โรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลัง อากราบพระกันอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะ ภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆัง อันนี้มนต์พักกัน